คือต้องบอกแบบนี้พูดไปอ่ะจะหาว่าตอแหลหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า สาม วันเท่านั้นเองถ้าเกิดใช้ไลโอนี่มันเห็นผลเลยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเป็นอย่างนั้นนะครับคือก่อนหน้านี้ต้องเท้าความให้ฟังก่อนนะผมมีปัญหามากเรื่องของเส้นผมที่หลุดร่วงนะครับแล้วปัญหาหนักๆเนี่ยมีอยู่ สอง จุดด้วยกันจุดแรกคือตรงนี้คือเรียกว่าเป็นล้านเป็นไข่ดาวอ่ะตรงนี้นะคือแหวกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโหว่อย่างนี้เลยอย่างอย่างนี้เลยนะคือแบบช่างตัดผมบอกเฮ้ยพี่หนุ่มหัวพี่ล้านแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตกใจพอไปส่องล้านจริงๆก็เลยต้องพยายามแบบแสกเอาผมมามาปิดปิดไว้แบบนี้คนก็จะไม่ค่อยรู้สึกแต่ไอ้ที่รู้สึกมากคือตรงนี้ฮะจุดที่สองตรงนี้มันขึ้นมาเป็นร่องเลยเนี่ยนะเป็นง่ามมันคือเป็นง่ามขึ้นเป็นอย่างนี้เลยอ่ะซึ่งแบบโอ้โหเฮ้ยแบบเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วว่ะคือเราเองก็อยู่หน้าจอแล้วอย่างหนึ่งผู้ชายอะนะมันก็แน่นอนมันมีประเด็นเรื่องของผมล้านแล้วมันก็เสน่ห์ความเป็นผู้ชายมันก็หายไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามจะหาวิธีปกปิดเอาไอ้ตัวทาสีดำๆมาแต้มพ่นสเปรย์พ่นอะไรก็แล้วว่าไปจนสุดท้ายเนี่ยก็มาเจอไลโอเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่มา สิบแปด ปีแล้วแล้วเมื่อก่อนก็เคยใช้เมื่อก่อนอยู่ในร้านขายยาแล้วมันหายไปสุดท้ายมีหุ้นส่วนของผมเนี่ยเอามา rebrand ใหม่แล้วก็มาชวนผมเป็นพรีเซนเตอร์ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นไลโอเนี่ยไม่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์หรอกขอเป็นเจ้าของด้วยได้ไหมเขาก็ตกลงให้ผมทำด้วยนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไลโอเนี่ยมาลองใช้ดูนะครับเพื่อที่มันดูที่มันมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมไหมปรากฏว่าเหมือนเดิมและดีขึ้นด้วยนะครับคือตรงเนี้ยผมมันขึ้นแล้วเออแล้วก็คือมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงที่ต้องบอกงี้ก่อนการทำงาน สาม ขั้นตอนของไลโอนะครับขั้นตอนแรกเลยใช้แชมพูสระผมเนี่ยสระให้เรียบร้อยนะครับเวลาคุณลูบผมไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเอียดคือมันสะอาดมากเหมือนคุณเอาน้ำยาล้างจานไปล้างหัวหรือล้างจานอย่างนั้นเลยมันจะเอียดเอียดอย่างนี้เลยคืออันนี้คือความสะอาดคือมันจะล้างพวกสารเคมีต่างๆนานาบนหัวคุณออกไปสองหลังจากนั้นคุณใช้ conditioner หรือว่าไอตัวครีมนวดผมนะฮะก็คือนวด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 ไปทิ้งไว้แป๊บเดียวแล้วก็ล้างออกแล้วสุดท้ายขั้นตอนที่สามก็คือตัวนี้ครับอันนี้สำคัญมากเลยคือ hair tonic นะฮะคือตัวคุณเองเนี่ยจะไปไหนอยู่ที่ไหนเวลาไหนไม่จำเป็นต้องสระผมเสร็จแล้วค่อยใช้นะฮะคุณติดตัวไว้เลยคุณนึกได้ตอนไหนคุณพ่นตอนนั้นอย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยผมต้องฉีดให้ดู แล้วก็นวดอย่างนี้ นวดอย่างนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นสามขั้นตอนที่ว่านี้คืออะไร หนึ่งแชมพูสระผมลดการหลุดร่วง สอง conditioner ทำให้ผมเนี่ยดูนิ่มขึ้น แล้วก็สามทำให้ผมเกิดใหม่อย่างมีประสิทธิภาพโดยการใช้ hair tonic ตัวนี้นะครับแน่นอนคือจะโชว์ให้ดูว่าตอนแรกผมบอกใช่ไหมว่าผมเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ผมโชว์ไม่เห็นหรอกเอาเห็นจะๆเลยก็คือไอ้ตรงที่เป็นง่ามตรงด้านหน้าของกรอบผมเนี่ยเนี่ยมันจะมีเป็นแบบนี้ออกมาเห็นไหมคืออันเนี้ยมันเริ่มยาวออกมาแล้วตอนแรกอ่ะคือมันเป็นตอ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 แล้วพอเราแบบเออใช้ไปเรื่อยๆพ่นไปเรื่อยมันก็จะยาวออกมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมรอมันยาวเท่ากับผมตรงนี้มันก็จะเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดคืออันเนี้ยไม่ต้องไปปลูกผมไม่ต้องอะไรเลยคือมันลดการหลุดร่วงเออแต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกด้วยนะว่าคนที่ใช้ไลโอเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นของผมมันอาจจะรู้สึกว่ากระด้างกระด้างหน่อยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มีสารเคมีซึ่งจะไปทำให้หนังศีรษะของคุณหรือว่าผมของคุณเนี่ยมันแบบบางทีแบบใส่ไอ้ตัวเคมีที่ทำให้ผมเงางามอะไรเงี้ยในนี้ไม่มีมันเป็นออร์แกนิกจริงๆมันเป็นธรรมชาติจริงๆอันนี้แหละเป็นจุดสำคัญของไลโอนะครับก็เลยอยากจะฝากให้หลายๆคนเนี่ยลองพิจารณาลองใช้ดูนะครับลองใช้เองดูก่อนว่าดีหรือไม่ดีแล้วเดี๋ยวมาว่ากันแต่ผมมั่นใจว่าไลโอตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ